ขอ แชร์สักครู่นะคะโอเคครูเฮเลนครูชุติมาสวัสดีนะคะ โอเคครูน้องก็มาแล้วนะคะ ครูสวัสดีค่ะครูน้องมีดอกไม้ <laughs> มีดอกไม้ด้วยน่ารักมากใช่ ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวสระ ลดรูปกันเนาะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีคำถามจากคุณครูชุติมานะคะเรื่องการสอนว่าถ้าเด็กเลเวลไม่เท่ากันนะซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากเนาะแบบเราจะต้องสอนยังไงนะคะ อ่ะโอเค ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวอาจจะโชว์ ปุ๊บ นะคะเมื่อวานเราก็พูดถึงสระเสียงสั้นสระเสียงยาวที่มีสระอะอยู่ข้างหลังแบบที่ยังไม่ลดรูปเนาะถ้าลดรูปเนี่ยจะเป็นเล่ม2/2นะคะอันนี้เราก็สระเอะเรียบร้อยแล้วนะคะสระเอะสระเอซึ่งเราจะจำเป็นคู่เหมือนกับ ตัวถัดไปนะคะสระแอะกับสระแอนะคะแบบฝึกหัดก็จะ repeat เหมือนเดิมเลยนะคะต่อไปก็สระแอะสระแอก็จะเป็นคู่นะคะเน้นย้ำว่า สระเสียงสั้นสระเสียงสั้นเนี่ยต้องมีสระอะอยู่ข้างหลังเสมอ เนาะถ้าในเฉพาะเล่มนี้นะคะยังไม่ได้ไปถึงสระลดรูปซึ่งถามว่าเราต้องบอกเด็กก่อนไหมยังไม่ต้องบอกก็ได้นะคะเพราะบางทีข้อมูลเนี่ยจะเยอะไปหน่อย ค่ะคุณอารีค่ะ
ขึ้นไปหนึ่งหน้าได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ขึ้นไปหนึ่งหน้า
หน้านี้
หน้าโครงสร้างเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าครั้งแรกสอนหรือยังแต่ว่า พอไปนั่งพยายามนั่งอ่านจริงๆเนี่ยลองไปนั่งศึกษา นารินไม่เข้าใจไอ้โครงสร้างของหน้าเนี้ยค่ะคือเข้าใจว่าสีเขียวคือเล่มหนึ่งสีเหลืองคือเล่มสองอะไรเงี้ยแต่ไอ้ลักษณะของ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
ที่อะไรอะไรที่อยู่คอลัมน์ขวามือไอ้พวกเนี้ยมันคืออะไรอะคะมัน
อืม อ่ะ โอเค
โครงสร้างของหน้าเนี้ยมันหมายความว่ายังไงคะ
ได้เลยนะตอนแรก ครูฟังสอนแรกๆครูฟังก็งงยังดูไม่เป็น <laughs> นะคะแล้วคุณครูหงวนก็มาอธิบายให้ฟังนะคะอ่ะโอเคก็สีเขียวคือเล่มหนึ่งใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวเรามาลองมาดู ตัวด้านซ้ายอ่ะตัวด้านซ้ายสีเขียวตรงนี้ก็คือที่เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะอักษรกลางแล้วก็ เสียงอ่ะการผันวรรณยุกต์ นะคะรูปเอกโทตรีจัตวาเนี่ยเราสามารถใช้ได้หมดแล้วก็ด้านขวา ด้านขวาตัวนี้ ตั้งแต่ตรงนี้ลงมาปุ๊บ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  ตัวนี้จะเป็นตัวสะกดค่ะ ตัวสะกดนะคะข้างบน กะบทตัวนี้ก็จะเป็นตรงมาตราใช่ไหมคะแล้วพอต่อเต่าลงมาปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นแม่กด ใช่ไหมแม่กด พอลงมาอีกปุ๊บ ตัวนี้เป็นแม่กบใช่ไหมคะ ก็ลงมา โอเค อันนี้คือวิธีการเรียงแถว แล้วก็มีแม่กบก็เหมือนเดิมเลย ขอไข่ คอควาย คอระฆัง นะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้สอนเพราะว่าเล่ม 2/1เนี่ย เราจะมา ตั้งแต่เล่ม1 2/1แล้วก็2/2เนี่ย จะอยู่ในอักษรกลางอยู่ นะ กลุ่มอักษรกลางนะ แต่พอมาเล่ม3อะค่ะ คุณครูค่ะ เราจะเริ่มมาดูในส่วนของกลุ่มอักษรสูง อักษรสูง อักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่ นะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะมี วรรณยุกต์ ที่ belong กับ อักษรกลุ่มนั้นๆนะคะ อันนี้ก็คือแถวของเขา แล้วก็ พอมาเล่ม4เล่ม4นะคะ เล่ม4เล่มสีแดง คุณครูจะได้ explore ในส่วนของตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ซึ่งก็คือเหล่านี้ อันนี้เป็นเล่ม4นะคะ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรดีอะเป็นสัญลักษณ์พิเศษละกันเนาะนะคะ สัญลักษณ์พิเศษที่หนึ่งอาจจะลดรูปก็ถ้าตัวลดรูปเนี่ยก็จะมี ไม้หันอากาศ แล้วก็ไม้ไต่คู ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพิเศษที่ไม่ belong กับกลุ่มอื่นๆอะนะคะ ซึ่งในส่วนของ part เนี้ยค่ะ จะอยู่ในเล่ม4เหมือนกัน นะคะ แล้วก็เล่ม2/2ก็จะมี ตัวไม้ไต่คูมาละ นะคะ โอเค แล้วก็ ด้านขวาข้างล่าง ด้านขวาข้างล่างก็จะเป็น นอหนู นอหนูก็จะเป็นตัวสะกดเนาะ ตัวสะกดไม่ตรงมาตราตรงนี้ นะคะ แล้วพอด้านขวาง ขวางนมยวงใช่ไหมคะ ก็คือ ตัวสะกดที่เป็นคำเป็นคำตาย ตัวนี้คำเป็นคำตาย ตัวสะกดที่เป็นคำเป็นคำตายก็จะอยู่กับกบฏตัวนี้ มันจะมี cross กันอยู่ นะคะ
โอเคเห็นภาพค่ะเห็นภาพ
ประมาณนี้
หรือครูเขา
นะคะ
ได้ได้
ฟังอาจจะโชว์หน้าที่ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ในบทแรกหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
มันอยู่ในเล่มแรกที่มันจะ
ที่ เราจะ
ใช่
ที่จะใส่เป็นสีสีให้ครบเลยใน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเล่ม 1ใช่ไหมคะ
lesson plan ค่ะ
ได้เล่ม 1
ใช่มันอยู่ในเล่มที่หนึ่ง นั่นแหละอ่านปุ๊บก็งงเลย
น่าจะอยู่เล่มหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ได้เลย
หรือพี่น่าจะแปะให้ทุกเล่มนะแต่อาจจะเป็นบทที่หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะทำให้
ค่ะ
เห็นภาพชัดเนาะ อันนี้เห็นภาพชัดตาม เลเวลที่เราจัดให้เด็กๆเรียนที่คุณครูข้าวฟ่างอธิบายเมื่อกี้ขอบคุณมากๆเนาะก็คือ อะไรอะ สระพยัญชนะตัวสะกดทุกอย่างที่เป็นหลักภาษาไทยจะอยู่เมื่อกี้แล้วก็จะ ตามสัดส่วนที่คุณครูข้าวฟ่างอธิบายนะคะ แล้วสีสีนี้ก็คือแต่ละเลเวลของเราเนาะสีเขียวก็จะเป็นเล่มหนึ่งสีเหลืองเราจะมี2/1กับ2/2เพราะว่า2/1จะเป็น ยังไม่ลดรูปนะคะพอรู้สระ พวกเอเอแอแอโอโอแล้วพอ2/2ก็ไปเรียนลดรูปเพิ่มนะคะ แล้วก็เล่ม3ก็จะเป็นอักษร เล่ม3เด็กๆถึงจะได้รู้อักษรสูงอักษรต่ำเดี่ยวต่ำคู่ก็จะครบละเล่ม3เด็กๆจะได้ครบ44ตัวละนะคะ แล้วพอเล่ม4ก็จะเป็น มาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตราเหมือนที่คุณครูฟังบอกนะคะก็จะมีพวกลอหันจะมีพวก สระเกินนะคะพวก พยัญชนะหรืออะไรอะ สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ถ้าแบบเนี้ยเวลาคุณครูนาลีอธิบายผู้ปกครองหรือว่า ทำไมคุณครูยังไม่สอนท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกผู้ปกครองจะชอบถามเพราะว่าคนไทยเราจะคุ้นกับการสอนกับการเรียนภาษาไทยที่ต้องรู้กอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วรู้สระใช่ไหมคะ32นะคะแล้วก็เอามาผสมกันนะคะแล้วก็ไปตัวสะกดแล้วค่อยไป วรรณยุกต์ที่หลังด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยเราทำหลักสูตรแบบนี้เพราะว่าเรามีข้อจำกัดเรื่องของเวลาในการเรียนนะคะและเด็กของเราไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ เห็นพยัญชนะรู้ได้ยินคำไทยเลยนะคะเพราะฉะนั้น พอเราเอาให้รู้ที ละส่วนเนาะเหมือน จิ๊กซอว์ใส่ทีละตัวนะคะเหมือนวาดรูปอ่ะก็อาจจะใส่เป็นหัวก่อนมีโครงสร้างแขนขาก่อนแล้วก็ค่อยมาใส่สุดท้ายแล้ว end up มันก็จะได้ครบทั้งหมดอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่วิธีนี้มัน work สำหรับ กลุ่มนักเรียนของเราเนาะคุณครูนาลีเนาะ เพราะว่าด้วยข้อจำกัดอย่างที่บอกแล้ว ถ้าจะสอนกอไก่ถึงฮอนกฮูกก็กว่าจะได้ครบ44ตัวก็ลืม <laughs> นะกว่าจะได้ฮอนกฮูกก็ลืมกอไก่ว่างั้นเถอะ
ส่วนตัวชอบเลยค่ะ ใช่ชอบที่มันมาเป็นส่วนๆอย่างนี้ให้ความรู้สึกว่ามันเริ่มอ่านได้จริงตั้งแต่
ใช่
เล่มแรกแทนที่จะต้องรอเรียนให้จบ44ตัวซึ่งก็หมดกำลังใจไปแล้วอ่ะ
ใช่
ยังอ่านอะไรไม่ได้เลยอันนี้ส่วนตัวชอบ concept นี้ค่ะเพียงแต่ตอนแรกก็ดูโครงสร้างหน้านี้แล้วมันงงๆอะไรคือแนวตั้งแนวนอน
ใช่อันนี้ถูกต้อง อันนี้ถูก เลย
อ่ะคืออะไรอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้นี้ครูข้าวฟ่างอธิบายเคลียร์นะคะชัดเจนขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ได้ได้นะคะประมาณนี้ก็ขอบคุณคุณครูข้าวฟ่างด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ที่จริงๆเนี่ยยังไม่เคยกวนจัดคอร์สอบรมมายังไม่เคยมีคนถามคือเข้าใจอธิบาย lesson plan แต่ว่ายังไม่มีคนถามว่าไอ้แนวตั้งแนวอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่เคยได้อธิบายเลย
อืม
นะคะวันนี้คุณครูถามมาดีมากๆแล้วคุณครูข้าวฟ่างก็อธิบายได้เคลียร์มากๆขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะเพราะตอนแรกครูฟังก็งง
เนาะ อ่ะ
<laughs> คืออะไร แล้วก็เอ๊ะพยายามนึกนะคะอ่า
<laughs> แต่ยังไม่มีคนถามพี่ก็เลยไม่เคยได้อธิบายให้ฟังเลยนะคะแต่ว่า
ใช่ เข้าใจ ค่ะใช่
lesson plan นี่คืออธิบายหลายครั้งนะคะ
อืม
โอเคดีเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ดีเลยนะคะก็บางทีผู้ปกครองอาจจะถามว่า ทำไมคุณครูไม่สอนกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปก่อนเหมือนที่เราเคยเรียนอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้หน้านี้อธิบายได้ว่าเราจะสอนอักษรกลางก่อนนะคะเพื่อที่ว่าเด็กๆอ่ะจะได้ผ่านวรรณยุกต์ได้ครบทั้งห้าเสียง
อืม
อืม นะคะแล้วก็ค่อยไล่ไปเรื่อยๆนะเด็กๆจะได้ไม่รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปไม่ยากเกิน นะคะ
และอย่างที่เน้นแหละว่าทำไมเราถึงเอาวรรณยุกต์มาสอนก่อนคือแบบตำราอื่นนะจะเอาไว้ที่หลังเพราะเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องยากสุดเนาะเพราะว่าแล้วแต่ว่าของเราเนี่ยมันเป็นเด็กที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย มันไม่มีภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นเรื่องที่งงมากๆแล้วมันคำมันใกล้เคียงกันเนาะขาวขาวข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเสือเสือเสื้ออะไรพวกเนี้ยซึ่งคนไทยอ่ะคุ้นอยู่แล้วไงเพราะเราเกิดมาพร้อมวรรณยุกต์ใช่ไหม
อืม
<laughs> นะเราไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่แบบเด็กๆเขาก็จะแบบว่ามันต่างกันตรงไหนอะมันต่างกันตรงไหนฉันไม่เข้าใจ
อืม
นะ
ใช
แบบ move on ไม่ได้ไม่เข้าใจว่ามันต่างกันยังไง
่ อืม
<laughs> นะเหมือนเคยเจอเด็กกระทั่งแบบอย่างนี้เลยนะคุณอาลีแบบเด็กแบบโมโห
ใช่นะคะเรื่องวรรณยุกต์นี่ ปวดหัว
โมโหครูหงวนบ้านนั้นเรียนพร้อมกันสองครอบครัวหกเด็กหกคน
เออ ค่ะ
เนี่ยครูหงวนอยู่ทำอะไรเนี่ยทำไมอยู่ต้องคิดไอ้ตัว แบบที่มันยากๆแบบเนี้ยให้พวกฉันเข้าใจยาก อย่างเช่นไม้ยมกตัวกันลันอะไรทำไมต้องหยักทำไมกระยึกกระยักทำไมมันยากเขาคิดว่าเราเป็นคนสร้างภาษาไทย
อ๋อ <laughs> เออ
โดนเด็กดุประจำเลยว่าอยู่ทำไม่ยากเพราะเขาไม่เคยเรียนกับใครเลยเรียนกับเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อโอ้น่ารัก
เดี๋ยวคุณอาลีต้องเจอคุณครูที่อยู่ต่างประเทศต้องเจอ
ค่ะ เออ อ้าวคุณเหมือนเป็นคนคิดภาษาไทยเลย <laughs> น่ารักค่ะ
ใช่เขาคิดอย่างนั้นเลยเพราะเขาไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ไงเราเป็นคนแรกอ่ะอยู่ที่ซิดนีย์ใครๆก็บอกเรียนภาษาไทยต้องไปหาครูหงวนเขาเลยคิดว่าเราเป็นคนสร้างพวกเนี้ยขึ้นมา
เออ ค่ะ อืม อ่า <laughs>
<laughs> บอกฉันไม่บังอาจขนาดนั้น
วินเลย ค่ะน่ารัก นะคะดีเลย innocent มาก
<laughs> ใช่ค่ะเราก็เลยต้องหาวิธีในการสอนให้ยังไงให้มันอ่านได้เขียนได้ในครั้งแรกที่เรียนหรือเขาจะได้มีกำลังใจมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
นะคะ อืม
นะคะ
นะคะได้เลยขอบคุณค่ะขอบคุณ
ประมาณนี้ อ่ะ